น้องไก่ <laughs> ทุยสามนัดรวดแล้ว สบายๆเลยฮะโดนนิวไปสี่ลูก อาร์เซนอลก็โดนไปสามเมื่อคืนเชลซีสองแจ็คสันนี่ว่าฝืดๆนี่ฤดูกาลที่ยิงสเปอร์ไปสี่ลูกนะ เสียสุขภาพจิต สุขภาพกายต้องดูตื่นมาดูบอลตอนตีหนึ่งครึ่ง แล้วเล่นอย่างนี้ไม่มี passion เลย ไม่มีความกระตือรือร้น ไม่มีความกระหายในชัยชนะเลยน่าผิดหวังนะแบบสุดๆนะฮะน้าแองก็จากตัวคูลูเซฟสกี้นี่จะไม่ drop เป็นเรื่องเวลาสักทีนะเอเมอร์สันรอยัลโอ้โห ไม่รู้ไปเล่นเนชั่นวายลีกดิวิชั่นห้านี่จะได้หรือเปล่า เละเทะจริงเฮ้ยตอนนี้นะฮะน้องไก่ของน้าแมวนี่ตามหลังวิลล่าเจ็ดแต้มแข่งน้อยกว่านัดหนึ่งก่อนหน้านี้แข่งน้อยกว่าสามนัดตอนนี้แข่งน้อยกว่านัดหนึ่งไม่ต้องไล่แล้วนะฮะ ความเป็นไปได้นะฮะที่สเปอร์จะได้ top four เนี่ยได้ที่สี่ตอนนี้หนึ่งจ่ายเจ็ดของวิลล่านี่เขาสิบหกจ่ายหนึ่งแล้วก็ชัดเจนนะปีหน้าก็ต้องไปเล่นยูโรปาลีกนะครับเปลี่ยนตัวก็ช้านะน้าแองต้องแล้วน้าแองอ่ะก่อนเกมเนี่ยบอกเลยว่าเขาบอกนะว่าลูกตั้งเตะเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสองลูกเลยเกมนี้สองลูกเลยลูกที่สองเนี่ยตอนนี้โคพาเมอร์ยิงฟรีคิกไปโดนคานน้าแมวผิดหวังกับปฏิกิริยาของนักเตะสเปอร์นะฮะการเปลี่ยนตัวแฟนๆสเปอร์อยากจะเห็นโลเซลโซลงสนามน้าแองเอาลงนาทีแปดเจ็ดไบอันกิลนี่น้าแมวไม่อยากจะเห็นลงสนามเลยแม่งส่งลงก่อนโลเซลโซอีกกิลนี่ตัวเล็กโดนเบียดก็กระเด็นนะฮะแทนที่จะใช้ความตัวเล็กความคล่องแคล่วให้เป็นประโยชน์กลับใช้ไปใช้แล้วดูแล้วแม่งน่ารำคาญเละแต่จริงๆต้องชมเชลซีนะแม่งมีความรู้สึกว่าสเปอร์ก็ก็ก็พยายามสู้นะฮะแต่ติดแข้งติดขาผู้เล่นเชลซีหมดติดบล็อกอ่ะ การเล่นเกมรับของผู้เล่นเชลซีต้องยกนิ้วให้นะก็เป็นอีกคืนนึงครับที่แฟนสเปอร์ผิดหวังเดี๋ยวแพ้มาสามนัดถ้าไปตัดแต้มลิเวอร์พูลได้นะที่แอนฟิลด์ก็ก็ก็พอจะยกโทษให้ได้ <laughs> ทุยคืนนี้มีบอลพรีเมียร์ลีกนัด Friday Night นะฮะลูตันกับเอเวอร์ตันลูตันเนี่ยตามฟอเรสต์แต้มหนึ่งประตูได้เสียก็เป็นรองพอสมควรเลยฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องชนะเพื่อที่จะแซงด้วยแต้มสองคะแนนไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะฮะแต่เอเวอร์ตันกำลัง top form เนี่ยชนะมาสามเกมรวดและเป็นการชนะแบบ clean sheet ซะด้วยฮะตอนนี้ท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะยืนยันแล้วนะฮะว่าไม่ตกชั้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละห้านัดหลังก็ชนะสี่ทุกอย่างชี้มาที่เอเวอร์ตันนะฮะคัลเวิร์ตลูวินก็ซ้อมได้วันนี้นะคัลเวิร์ตลูวินเจมส์การ์เนอร์ดูกูเล่เดไวท์แม็กนิวอีดิซ่ากาน่าเกดูดันครบเครื่องลูตันเสียประตูง่ายนะฮะสามนัดหลังนี่ก็เสีย ห้าห้าสอง ก็ดูแล้วโอกาสเสมอกันนะมีครับแต่ว่าถ้ามีทีมชนะนะแมวเลือกเอเวอร์ตันฮะเอเวอร์ตันจะมีแต้มนะลุ้นเอาว่าคืนนี้จะเป็น หนึ่งหนึ่ง หรือว่าสกอร์ สองหนึ่ง ครับฟันธงที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับผม